พามาชม พระอุโบสถดอกบัวกลางน้ำ และนี่ก็เป็นบริเวณทางด้านนอกของพระอุโบสถนะคะ มองไกลๆก็จะเห็นดอกบัวอยู่กลางน้ำแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเราชมบริเวณด้านนอกกันก่อนนะคะ ไว้ค่อยเข้าไปชมทางด้านในกัน ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่สามารถเดินเชื่อมไปได้ตรงดอกบัวนะคะ ก็จะเดินเข้าไปมาถึงด้านในแล้วนะคะ ก็สามารถนั่งไหว้พระได้ตามสบายเลย เสร็จแล้วก็ออกมาเดินรอบพระอุโบสถของดอกบัวสามรอบก็เป็นบริเวณแบบนี้นะคะ ให้เดิน บรรยากาศดีไม่ร้อนค่ะ แต่ถ้าแดดๆก็ต้อง เวลาเดินก็อาจจะร้อนนิดนึง ถ้าใครจะมาก็ใส่ถุงเท้ามาด้วยก็ได้นะคะ เวลาเดินจะได้ไม่ร้อน เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ว่างๆก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้นะคะ พระอุโบสถดอกบัวที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ